สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับครูแอนแล้วก็ครูโอแล้วนะคะ วันนี้ครูโอจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้จักกับบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว ซึ่งเมื่อวานเราเรียนรู้เรื่องลำดับและความสัมพันธ์ของครอบครัวกันไปแล้ว ซึ่งก็จะมีคุณพ่อ คุณแม่ คุณปู่ คุณย่า บางครอบครัวก็อาจจะมีคุณตา คุณยาย คุณลุง คุณป้า หรือคุณอา และคุณน้านะคะ แล้วสุดท้ายก็จะมีเด็กๆค่ะ
ก่อนที่เราจะไปรู้จักกันนะคะเด็กๆครูแอนก็จะมีนิทานสนุกๆนะคะผมมาให้เด็กๆได้ชมกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง หนูเก่งเก่งจัง หนูเก่งสดใส สมวัยสุขสันต์ตื่นเช้าเร็วพลัน รับวันดีดี หนูเก่งเดินมา ไม่ช้าคอยที ช่วยแม่เร็วรี่ทำดีน่าชม จัดช้อนชามแก้วดูแล้วสวยสม แม่ยิ้มเอ่ยชมหนูเก่งเก่งจัง ปลูกต้นไม้ดอกใบสะพรั่ง มีร่มเงาบังนอนนั่งเย็นสบาย หนูเก่งทำด้วยช่วยรดน้ำให้พ่อชมชื่นใจหนูเก่งเก่งจัง ปู่ย่าตายายทักทายเสียงดัง หนูน้อยจอมพลังหิวหรือยังคนดี ส่งกล้วยมาให้ หนูไหว้เร็วรี่ ขอบคุณทันทีหนูเก่งเก่งจัง สนุกดีทุกครา ฝังจำขึ้นใจ วันนี้หนูเก่ง เล่าเองสดใส นิทานเรื่องใหม่หนูเก่งเก่งจัง หนูเก่งดีใจทำได้ดังหวัง หนูเก่งเก่งจัง ชัยโยชัยโย
สนุกไหมคะเด็กๆ เด็กๆได้ฟังนิทานแล้วจะน่ารักเหมือนในนิทานไหมนะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆจะต้องเก่งและปฏิบัติตนน่ารักเหมือนในนิทานแน่ๆเลยค่ะ เพราะในนิทานสังเกตได้ว่า เด็กดีน่ารักจะได้รับการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูมาเป็นอย่างดี ไม่มีเด็กคนไหนดื้อ ไม่มีเด็กคนไหนซน เด็กๆก็เป็นเด็กดีเหมือนในนิทานได้นะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมในวันนี้คือ เตรียมกันหรือยังคะ ถ้าเตรียมแล้ว เดี๋ยวเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ เรามารู้จักบทบาทหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวกันก่อนเลยค่ะ คุณพ่อเป็นหัวหน้าครอบครัว ส่วนใหญ่จะทำงานนอกบ้าน เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ช่วยคุณแม่ดูแลทุกคนภายในบ้านค่ะ คุณแม่เป็นแม่บ้าน มีหน้าที่คอยดูแลทำความสะอาดทุกอย่างภายในบ้าน มีหน้าที่อบรมเลี้ยงดูลูก บางครอบครัว คุณแม่ก็ทำงานนอกบ้านนะคะ ถัดมานะคะ คุณปู่ คุณย่า และคุณตา คุณยาย มีหน้าที่ดูแลหลาน คอยอบรมดูแลลูกหลานให้เป็นคนดีค่ะ บางครอบครัวก็อาจจะมีคุณลุง คุณป้า คุณน้า หรือคุณอา อาศัยอยู่ในบ้านด้วยนะคะ ทุกคนมีหน้าที่ดูแลคนอื่นๆภายในบ้าน และยังช่วยกันดูแลเด็กๆด้วยค่ะ ถึงเวลาเรียนรู้คำศัพท์กับ Teacher แล้วนะคะ Teacher มารอพบกับเด็กๆแล้ว เราไปเรียนรู้คำศัพท์และฝึกออกเสียงกันเลยค่ะ
Hello K3 student, welcome back to English Corner. สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ Today we're going to study a few sentences about roles and responsibilities of family members. วันนี้นะคะ Teacher จะมาสอนเด็กๆ เกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของบุคคลในครอบครัว เป็นประโยคภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ประโยคแรกเลยค่ะ คุณพ่อไปทำงาน ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Father goes to work.
อีกครั้งหนึ่งนะคะ Father goes to work. คุณพ่อไปทำงาน ประโยคที่สอง คุณแม่ดูแลเด็กๆ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Mother takes care of children. Mother takes care of children. เก่งมากเลยค่ะลูก ต่อกันที่ประโยคที่สามเลยนะคะ เด็กๆ มีหน้าที่อะไรเด็กๆ รู้ไหมลูก ใช่ค่ะ ลูกๆ ต้องเชื่อฟังและเคารพคุณพ่อและคุณแม่ด้วยนะคะ ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า Children should obey and respect our parents. อีกครั้งหนึ่งนะคะ Children should obey and respect our parents. เด็กๆควรที่จะเชื่อฟังและเคารพคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ สำหรับวันนี้ เด็กๆได้เรียนรู้ประโยคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับบทบาทและหน้าที่ของบุคคลในครอบครัวไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมไปทบทวนประโยคภาษาอังกฤษที่ teacher สอนเด็กๆไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย
小朋友们，大家好！今天我们学家庭成员的职责，来一起跟老师学生词吧。สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้มาพบกับเราซือนิ้งกันอีกเช่นเคยนะคะ กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาจีน วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของคนในครอบครัว แต่ละคนในครอบครัวก็มีหน้าที่ของตัวเอง 部分家庭妈妈的职责是做饭。บางครอบครัวคุณแม่ก็มีหน้าที่ทำอาหาร เอ๊ะเด็กๆคนไหนคุณแม่ชอบทำอาหารให้ทานบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ 部分家庭爸爸的职责是洗车。แล้วบางครอบครัวคุณพ่อก็มักจะมีหน้าที่ล้างรถ เอ๊ะเด็กๆคนไหนมักจะเห็นคุณพ่อล้างรถบ่อยๆคะ เก่งมากเลยค่ะ你们也有职责，好好学习，当爸爸和妈妈的好孩子。เอ๊ะเด็กๆก็มีหน้าที่ของตัวเองนะคะ รู้ไหมเอ่ยว่าหน้าที่ของตัวเองคืออะไรคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ เด็กๆก็มีหน้าที่ตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยค่ะ วันนี้เหล่าซือมีคำศัพท์ง่ายๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะ ทำอาหารภาษาจีน 做饭跟老师说พูดตามเหล่าซือนะคะ 做饭ทำอาหาร คำต่อไป ล้างรถภาษาจีน 洗车洗车ล้างรถ และคำสุดท้าย ตั้งใจเรียนภาษาจีน好好学习好好学习ตั้งใจเรียน เจินปั้งยอดเยี่ยมเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคำศัพท์วันนี้ง่ายใช่ไหมเอ่ย แล้วอยู่บ้านอย่าลืมเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะคะเด็กๆ你们不要忘记多练习แล้วอย่าลืมทบทวนคำศัพท์ที่เราซื้อสอนไปในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ再见。
ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเรามาดูชุดบันทึกร่องรอยเล่ม2กันนะคะว่าวันนี้เด็กๆจะได้ทำหน้าที่เท่าไหร่เรามาดูกันเลยค่ะ มันจะมีอยู่2หน้านะคะเด็กๆ เรามาดูหน้าแรกกันก่อนนะคะ หน้าแรกนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าสมาชิก ในครอบครัวกำลังทำอะไรนะคะและให้เด็กๆเขียนอักษรภาษาอังกฤษลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะให้ถูกต้องพร้อมฝึกอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย eg นะคะเด็กๆเมื่อทำเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะต่อไปเรามาดูหน้าที่2กันนะคะว่าเขาให้เด็กๆทำอะไรนะคะคือหน้าที่5นะคะเด็กๆเขาบอกว่าให้เด็กๆขีดกากบาททับตัว เลือกนะคะภาพที่สัมพันธ์กับภาพที่กำหนดให้นะคะโดยให้เด็กๆดูจากภาพแรกนะคะเด็กๆสังเกตดูว่าคุณพ่อใช้อะไรในการล้างรถนะคะ มีช้อยอยู่ A นะคะ B C ให้เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า ตรงกับอักษรตัวอะไรนะคะให้เด็กๆกากบาทนะคะส่วนข้อที่2ข้อที่3ข้อที่4นะคะให้สังเกตดูนะคะถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ทำชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ไปแล้ว เรามาต่อด้วยใบงานนะคะเด็กๆ ซึ่งวันนี้ใบงานของเด็กๆจะมีอยู่2แผ่นนะคะ เริ่มแผ่นแรก เด็กๆ ก่อนอื่น เรามาฝึกอ่านคำกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมหัดอ่านตามคุณครูด้วยนะคะคำแรกนะคะ คำว่า ทะเล เราลองมาสะกดพร้อมๆกันนะคะทออะทะ ลอเอเล ทะเล คำต่อไปนะคะ พออูภู ขอเอาเขา ภูเขา ต่อไปนะคะทอเอเท ถออือถือ มอโอโม หอโอโห โมโห กอเอเก รอเอเร เกเร จอไอใจ ดออีดี ใจดี และคำสุดท้ายนะคะเด็กๆ ยอโอโย ยอเอเย โยเย นะคะ ต่อไปให้เด็กๆสังเกตดูรูปภาพนะคะ ว่ามันตรงกับคำไหน เด็กๆก็นำคำมาเติมบนช่องสี่เหลี่ยมข้างบนเลยนะคะ ต่อไปแผ่นที่2ของเรานะคะ เรามาดูว่า ให้เด็กๆทำอะไร ให้เด็กๆระบายสีนะคะ รูปภาพ บทบาทหน้าที่นะคะ ของบุคคล ในครอบครัวของเรานะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อให้ถูกต้อง อย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ ทุกคนในครอบครัวล้วนมีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป คุณพ่อคุณแม่ก็จะมีหน้าที่ดูแลลูกๆให้เป็นคนดี ส่วนเด็กๆเป็นลูกซึ่งมีบทบาทหน้าที่ของลูก คือเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อคุณแม่ ช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
และถ้าทุกคนปฏิบัติตามบทบาทในครอบครัวได้ ครอบครัวนั้นก็จะเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเลยล่ะค่ะ วันนี้ครูโอและครูแอร์ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ